สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ นะวันนี้พี่เสือนอนเว้นนะคุณผู้ชมนะตั้งแต่ช่วง นะบ่ายสามจนถึงหกโมงนะนอนทับตะวันเนาะนะฮะเขาบอกว่านอนทับตะวันนี่ไม่ดีนะ เอฟ ซี นะจะทำให้เราไม่สบายเอาได้เนาะนะครับแต่ยังไง ก็ นะยังไม่ออกอาการนะยังปกติอยู่นะฮะจนก็ถึง นะจนถึงช่วงที่มินน้อยน้องพลอย นะแอดแอนนะแม่พีเดินทางกลับมานั่นแหละเดินทางมาถึงนั่นแหละนะพี่เสือก็เพิ่งตื่นตอนนั้นเลยนะ ก็เลยได้ถ่ายคลิปทีหลังเพื่อนเนาะนะฮะยังไงก็ฝากชมคลิปด้วยเนาะนะครับ นะส่วนคลิปนี้ก็จะมานะร้องเพลง Birthday นะครับ ให้กับใครเนาะนะฮะแต่คนที่ตื่นเต้นที่สุดก็น่าจะเป็น นี่นะฮะมินน้อยนั่นเองนะฮะ ว้ายสวยจังเลย เฮ้ยสวยจังเลย สวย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  สวยสวย
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
มาเร็วเร็ว
ถึงเวลาใครจะเป่าเค้กกันแน่ อ้าว
เดี๋ยวเป่าเป่าเป่า
เอ๊ะวันเกิดใครเนี่ยวันเกิดใครเนี่ย
รับเร็วเร็วเออเฮ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เฮ้ย
วันเกิดใครเนี่ย
เฮ้ยมันเกิดใครวะเนี่ยมันเกิดใคร
เอ้าเอ้าไม่ดับเฮ้ยเทียนแบบไหนเนี่ยเอ้า
เฮ้ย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 
น้ำลายเต็มหมดแล้ว
เฮ้ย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 
ยิ่งกว่าเชียร์มวย
เอ
โอ้โหยิ่งกว่าเชียร์มวยอีกนะคะทุกคน
๊ เอ้า
เอาไม่ดับไม่ดับ
เอ้ยเอ้าไม่ดับ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
ไม่ติดอีกแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเออ
ใครจะกินก็กินนะเค้กนี้เราไม่กินนะครับ
เฮ้ย เอาแล้ว
ลมหมดแล้ว
เอาแล้วเอาพี่น้องโอ้ย เออเออ
อันนี้วันเกิดใครวันเกิด
จะมีคนกล้า
วันเกิดน้อง
น้องเฟิร์น
กินไหมเนี่ย
เฟิร์น
อ่าขอให้น้องเฟิร์นสุขภาพแข็งแรง
อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเอาฟางเจ้าตัวนี้ไหม
เด้อ
อ่ะ
ยอดวิวปัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเด้อ
หาเราไม่กินเราไม่กิน เราไม่กิน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะเอาเค้กเอาเค้กกินด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครจะไปกิน โอ้ยน้ำลายมีน้อยอยู่เต็มเค้กเลยไม่กินหรอก
เค้กมะพร้าวน้ำหอมเด้อดิพี่น้อง
หอมแน่นอน
หอมแน่นอน
ไม่น่าจะใช่มะพร้าวน้ำหอมแล้วตะเกีย
มีหน้าเลยรีบขึ้นมา
ฮะ
เสือไปไหน
ไม่นู่นค่อยไปถึงนู่นแล้ว
เสือไปถึงนู่นแล้วเสือยังไม่รู้เลย
นี่คนเรียกนี่นี่ <laughs> มินน้อยเนี่ย
พี่น้อย
ขึ้นมาไม่ยอม
พี่น้อยเรียก
เอาก็เห็นเดินกันมาแล้วเนาะ
เออ
โอ้มีอะไรนะ Hello Kitty ด้วยเหรอ
เออ
ว้าว Hello Kitty
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาถือลูก
น้องไม่ร้อนเหรอ
มันเกิดใครคะ
ไม่ร้อนเหรอจ๊ะ
อืม
มันเกิดใครนะ
มันเกิดใครคะมินน้อย
มาทางนี้ลูกเอามาส่องทางนี้ลูก เอาโทรศัพท์มาส่องทางนี้
มันเกิดใครคะน้องมิน น้องมินคะ
อ้าว
อืม
ไม่รู้เป่าอย่างเดียวอะ
อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลย
มันเกิดใครก็ขอได้ร่วม
เนี่ยขอให้ได้มีส่วนร่วมในการเป่า
อืม
โอ้ย
ไม่รู้มันเกิดใครเนาะ
ถ้ามันเกิดค่อยต้องแอบเป่า
ของลุงเสือให้มีน้อยกินเลยนะของลุงเสือ
ดูพี่ฟางเอาขึ้นเอาขึ้นมาอมแล้วก็ลงไปปักใหม่
ไม่ขอ
เอาไหม
อร่อยแซ่บไม่มีอ่ะมินน้อย
เออเต็มที่เลยเต็มที่เลย
อร่อยมาก
โอ้นะก็
งานนี้อร่อยมาก
เอา
นะเป็นวันครบรอบวันเกิดนะฮะน้องเฟิร์นนะฮะ
อาเฟิร์นเอาให้ย่าชี้ลูก
ก็ขอให้น้องเฟิร์นสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งหวังขอให้
เออ ชี้
เป่า
นะเฮงๆปังๆรวยๆนะครับ
ลมออกจากปาก เป่าน้ำลายออกจากปาก
พอจะ อยู่นี่ อ่ะเฟิร์น ป้าแต่บ้าน
ไอ้มินเป่าคนเดียว
นู่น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  ไหนไหนนางไหนไหนไหนนางทำอะไร
เฮ้ย
นางนางทำอะไรนางทำอะไรตอนนี้ ดูนางทำอะไรคะ
อ่า
เออ
อ่ะลูกเฟิร์นอ่ะเฟิร์นไปไหนแล้ว
เข้าห้อง
อ่ะป้า ป้าป้าอะไร
ไป
มันอร่อยแล้วมันกินได้เหรอมิน
ป้าในบ้านมาแล้วใช่ไหม
ฮะ
ยัง
อ่ะ
มันกินได้เหรอมันคืออะไรตุ๊กตุนตุ๊กตาไม่ใช่เหรอ
มันมีเลียข้างล่าง
อืม
ไฟมันไม่มีแบตมันหมดมันเลยไม่มีไฟ
เอา
มันเป็นโลกกินไหม
แบตมันหมดมันก็เลยบอกมีไฟ
อืม
อันนี้ของพี่ฟาง
ตุ้มโฮมยามแรงนะคะวันเกิดน้องเฟิร์น
น้ำปลาดา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อน้อง น้องเฟิร์น
อันนี้กินได้ไหม
หนูกินเลยลูกหนูอยากกินอะไรหนูกินเลย
ได้ เราจะกินมะพร้าวอ่อนนะลูก
เนี่ยนะ
เอออ่ะ
กินเลยมะพร้าวแก
เอาแม่พลี
ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าน้องพลอยเอาไหนลูก กินกับแม่บอกไม่ได้แล้วมันมีเยอะแล้วลูก
มันมีเยอะมันมีเยอะ
เออเอาเสือ
ไม่เอาไม่เอาให้ให้มีน้อยเลยครับผม
เอาทำไม
เอาเสือ
ลุงเสือลุงเสือไม่กล้ากินเลย
เออ
ตรงไหนที่เป่าเราจะได้ขูดออกเนี่ยฮะตรงไหนที่มีน้อยเป่าเมื่อกี้
น้ำมนต์เทน้ำมนต์
ตรงนี้ใช่ไหมตรงด้านหน้าใช่ไหม
ยังดีที่ยังไม่ได้อม
เดี๋ยวนี่ นี่
เออถ้าอมแล้วก็
อ๋อได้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 
เอ๊ะตกลงมันเกิดใครกันแน่เริ่มงงแล้วนะเนี่ย
เริ่มงงแล้วว่าใคร
โอ้
เดี๋ยว
ย
นะคะ
ย่าเดี๋ยวย่าเดี๋ยวย่าไปเอาย่าไปนี่
ฮะ
เอาจะไปให้แม่เปรี้ยว
โอ้ย
นี่
เอาไปเอิ้นหาแม่เปรี้ยวมากินเร็วๆ
อืม
เอาแม่เปรี้ยวใครไม่ได้กินด้วยแล้วไปเอิ้นแม่เปรี้ยว ไปเอิ้นแม่เปรี้ยวมากินแล้ว
มีเอาให้แม่เปรี้ยวไปลูกนี่ เอาให้แม่ ให้แม่ไปแล้ว จะหยุดลงแล้ว
ไปเอิ้นแม่เปรี้ยวมากินแล้ว
ถือไปให้เลยลูก ถือไปให้เลยลูก
เออ นั่น
อืม
<laughs>
กลัวแม่ไม่ได้กินแม่เปรี้ยวมันบอก
อืม
มันว่าแม่เปรี้ยวคน
เอาไปให้แม่เลยลูก
อ้าวมินนี่ลูกนี่ นี่
เอาถือไปให้แม่ลูกถือไปให้แม่
ว้าว มินมินแล้วนี่
เขาเขาถือเค้กไปให้แม่
ปอย ปอย เอาให้แอดมินลูก
โอ้ยอย่าไปให้อย่าแม่แม่เปรี้ยวล่ะมันบอก
อันนี้เค้กสตรอเบอรี่ เค้กสตรอเบอรี่
แต่ของเรานี่คือมะพร้าวอ่อนใช่ไหม
ของเขาเป็นแบบเยลลี่ไง
โอ้ยให้แม่
โอ้ยดีใจ
อันนี้นาเดีย ปาดานาเดีย
เอาไม่นอนไม่นอนไม่นอนกับแม่บ่มิน มิน
โหของหนูได้ชิ้นใหญ่เลยเหรอ
เดี๋ยวฟางใส่ตักใส่นี้ลูกใส่นี้เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปให้น้อง
มิน มินไม่นอนกับแม่บ่ลูก
ได้ชิ้นใหญ่เลยอะ
ไปหลายวันไม่นอนกับแม่บ่
หมด
ไม่นอนกับแม่บ่คนสวย
สีไม่เหมือนใครเลย
อันนี้จะไปชูใครกินอันนี้ป้าแอนบ่
เออนั่นแหละ
โอ้ ยไปชูป้าแอนกินบ่นี่
เปิด เปิดเลย
โหทำไมชิ้นใหญ่จังเลยของมินเนี่ยใหญ่กว่าทุกคนเลยอะ
อ่ะ
นี่ของลุงเสือเล็กๆเองเนี่ย
อันไหนนาเดียนาเดียอ่ะนาเดีย
นี่ของป้าที่บ้านก็น้อยๆเอง
โอ้เออของประเทศบ้านก็ไม่ไม่ใหญ่นะ
ดูเลย นิดเดียวเอง
โอ้โห
นี่ตัวเล็กแต่โอ้โห
ใหญ่อันดับหนึ่งเลยอะ
อันใหญ่ กินหมดไหมอ่ะ กินหมดไหมอ่ะ
ว้าย <laughs> โอเคนะฮะคลิปนี้นะฮะก็
ไปไปไป จะกินหมดไหมนี่
จะกิน
Happy Birthday น้องเฟิร์นนะคร
โอ้คันตัวเล็กได้ชิ้นใหญ่
บ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
กินให้หมดนะ เจอมนต์เสน่ห์ของมินน้อยนะเป่าคาถาใส่เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เป่าคาถา
มินน้อย
มหานิยม
กูรักกูหลงอ่ะได้งั้นเอานี้ไปให้ลุง